วันนี้เราเรามาพบกับเรื่องพัดลมหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับ ก็พัดลมตัวนี้มันจะทำหน้าที่ในการดูดอากาศจากหน้ารถเนาะอากาศที่เย็นกว่าดีกว่าหน้ารถผ่านแผงแอร์แผงหม้อน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของเหลวที่อยู่ในแผงแอร์หรือแผงหม้อน้ำนะครับ เมื่อความร้อนขึ้นองค์ประกอบมันเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแผงหม้อน้ำที่ตัน น้ำยาหม้อน้ำที่ขาดปั๊มน้ำพังวาล์วน้ำเสีย หรือเกิดจากพัดลมที่มีปัญหาก็ได้นะครับพัดลมมีปัญหาหลายเคสมากเลย ไม่ว่าจะเป็นใบพัดมันหักหรือไม่หมุนนะครับ หรือมอเตอร์ข้างในมันเสียเนาะแต่คันนี้ที่เจอก็คือพัดลมหมุนปกติ เมื่อมาถึงเราเราตรวจเช็คแล้วว่าพัดลมหมุนฟิวส์ไม่ขาดหมุนแรงด้วยแต่ระบายความร้อนได้ดี แต่เมื่อขับไปสักระยะหนึ่งตัวพัดลมเนี่ยของเก่าเดิมเนี่ยมันเกิดการคลอนเนาะมันคลอนได้เนี่ยตัวเนี้ยมันโยกได้ สิ่งที่เกิดคือพอมันโยกรุ่นนี้เป็นบูชเนาะเมื่อตัวบูชมันคลอนได้ มันเกิดการการฝืด พอฝืดหนักๆปุ๊บพัดลมมันจะหยุดหมุนไปเอง เพราะว่ามันติดก็ในเคสนี้บูชมันเสีย แต่ว่ารุ่นนี้แนะนำว่าอายุมันเยอะแล้วเปลี่ยนดีกว่านะครับกับเจ้าพัดลมหม้อน้ำหน้าตาดูเหมือนจะไม่ค่อยพังนะ แต่ว่าสำคัญต่อรถยนต์มากเลย ในการระบายความร้อนของรถยนต์นะครับ